เกมนี้มันเป็นเกมหนึ่งจินตนาการและที่มันหยักใหญ่สุดๆเลยนะ
อ่า คือ
ศักดิ์ศรี
ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มีบอกเลย
มันจะต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์
อืม
บางอย่างอาจจะธรรมดาแต่ว่ามาเนี่ยถ้าเราเชื่อแล้วเรา present ออกมาได้ดีเป็นนักแสดงที่ดีมันก็จะสามารถผ่านความตุ่นไปได้
ใช่และตอนนี้ของแปลกๆมาวางอยู่ในสตูดิโอเต็มไปหมด
เยอะมากเลยอ่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมเอามาเป็นอะไรได้อีก มีเวลารอบละสามสิบวินาทีในการวิ่งไปหยิบอะไรมาก็ได้ แล้วมา present ว่ามันเป็นอะไรได้อีกนอกจากอรรถประโยชน์ของมันตรงนั้น
ค่ะ อ่า
นะคะถ้าตุ่นโดนทุบรอบแรกนะคะสามสิบวินาที ไปค่ะ
ผมได้แล้ว
ฉันได้แล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
กูได้แล้ว
ใครมาคนสุดท้าย
ปิงปองอ่ะ
อ่ะปิงปองมาคนสุดท้ายต้อง present ก่อน
present เลย
คิดว่าเล่นตรงนั้นเลยมันวางอยู่
อ่ะค่ะ
อ่ะก็ present ดิ
โอ้ โอ
มัน
้อะ
มันไม่เหมือนอ่ะ
อ้าวนี่พาไป present เลยนะ
คนต่อไปคนที่สอง
กูเอานี่ฟาดเลยอ่ะ
หนูมาก่อนยายยายนั่นแหละ
ฉันเหรออุ๊ย อุ๊ย คุณพี่ว่างไหมคะ เด็กชายข้างบ้านเนี่ยนะคะ
เขาทำของเขาได้อันนี้เขา
อ่า
ไป
ได้เลย
อุ้ยโอ้รอดรอดรอด
อ่า
โอ๊ยกูไม่รอดเลยอ่
อ่า
เจนนี่ค่ะ
ะ
ของหนูเหรอ
เอาได้รอด เออ มึงเอาสองอันเลยอ่ะไม่เผื่อเล่นไปเลยอ่ะ
หรอก็มัน category เดียวกันไงเออ
อ๋อคันตอนเดียวกันโอเค
อ่ะ
อันนี้ผม
มาคน
คุณเกตสุดท้าย
ผมตีตัวเองแล้วได้ไหมครับผมรู้สึกว่า
มาคนแรกเนี่ย
มาเลยมา
เอ่อวิงการเดียมเลวิโอซา
เฮ้ยดีอ่ะ
เอ้ยน่ารักได้
อันนี้
แม่ที่ฉันแล้วไม่ช่วยเลย
อันนี้ไม่ได้ spoil ไม่ได้ spoil
อื ม
ได้อยู่ได้อยู่ได้เลย
อ่ะเด็กๆชอบของใครชอบอันไหน โอ้โอเคไปหนึ่งคะแนน
โอเคต่อต่อไปกูไม่คิดแล้ว
มึงข้ามมึงข้ามสุดยอดจินตนาการไปเลยอ่ะ
อย่ามา
แล้วถือไม้ไม้ที่ไม้หลอดมาอันเดียวเลยอ่ะได้ไปเลยอ่ะ
เออ โอเค
รอบที่หนึ่งเกตพลหนึ่งคะแนน
รอบที่หนึ่ง
โอเครอบที่สองนะคะ
ค่ะ
สามสิบวินาที เริ่มค่ะ
อุ้ย มาสุดท้ายเล่นที่หลัง
วายกูคนสุดท้ายเหรอเอากูว่ากูโดนเตรียมทุบแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ฉันก่อนนะ
ยายเขาแล้วแล้ว
จ้า จริงจ้า ว้ายทำไมเหมือนอ่ะ
มีใส่ลูกด้วย
มีกระเป๋าหน้าทองแล้วลูก
ดีอ่ะ
ผ่านปะ
อุ้ย ของดีอ่ะ
มึงแล้วหันไปถามเด็กว่าผ่านน่ะกูโดนแน่เลยอ่ะ
อ่ะต่ออ่ะ
มึงจะรู้จักไหม
คนที่สองค่ะ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามหวานหวานสักคำ
ไบโอนี
จ้าจ้าหน่อยนะจ้า พวกมึงไม่รู้จักไง เนี่ยพังไปหมดแล้ว
กูชอบนะอันนี้กูชอบเออ
ใช่ไหมผมยาวด้วยเหมือนเลย
เออกูชอบเหมือนเลยตรงนี้ได
อ่ะอาบาน
้
ใครมาคนที่สาม
ผมครับ อืมมึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
จับฉันมาทำไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
โอ้ยน่ารักอ่ะ แกเล่นเก่งอ่ะ โอ้ยแกเล่นเก่งโอ้ยกูเศร้าเลยอ่ะเขาคนแรกอ่ะ
อันนี้ดีดี อ่าค่ะน้องปิงปองค่ะ อะไรวะ
สามแถวบนนะลูก
ปลาหมึกบดเหรอปลาหมึกบด
รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งย่างแป๊บเดียวนะ หนูเอาเท่าไหร่
อ่ะได้ไหม
สามแถว
ปะ
ได้ไหมอ่ะ
บน
อะไร
ได้อ่ะ
โอ้ยเกือบไม่ได้แล้ว เกือบไม่ได้แล้ว
กูให้ให้ในความพยายามที่มึงยกมาน่ะ
กูหามาก่อนเลยกูรีบ โอ้ย
อ่าเด็กๆชอบของใครคะ เกมสบนไปอีกหนึ่งคะแนน
อ่า ฉันคือตนุต่างดาว มันเก่งอ่ะ
ของอย่างที่สามนะคะถ้าเจอแล้วไปค่ะ
ค่ะ
ฮะ ฮะ ลูกบอลสีเขียว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เมืองมันไม่ได้เจาะรูอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ห้า ห้า
อะไร
สี่
อะไรอ่ะ
สามสองอ้าวมาเกรซมาก่อนเจนนี่มาคนสุดท้าย เจนนี่มาคนสุดท้ายนะคะ present ก่อนเลยนะคะ
มีทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ หนึ่งสองสามโฮโฮโฮ
ตั้ง
โฮโฮ ตาตะคอนโฮโฮโฮ
น่ารัก
ไอ้พวกหนู
น่ารักนะ
อยากได้ของขวัญไหม
อ่ะถือว่าผ่านไหมผ่านไหมอ่ะผ่านอ่ะ เกรซค่ะคนที่สองค่ะ
พี่เกจ้ะ
มาลูกช่วงนี้ ชีวิตลูกจะ
พ่อหมอ
แม่หมอว่าหมอดี เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
พ่อหมอ
acting เขาดี
ผม
เธอ acting ดีอ่ะ
ผมคิดได้หรอกไม่ออกอ่ะ
อะไรนะ
อ่ะ
ผ่าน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 
ผ่าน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 
ปิงปองค่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
หากทุกคนทำได้ไหมในเวลานี้ถ้าทุกคนต้องการจะลดไขมัน ลดไขมันส่วนเกิน และคุณซิทอัพได้ง่ายขึ้น มึงแล้วมัน มึงแล้วมันไม่ลื่นไหลให้กูเหมือนจอร์จกับซาร่าเลยอ่ะ
ตายาย
รอเลยอ่ะรอด่าเลยอ่ะ
ใครจับข้างหลังไว้หน่อยสิจับเออ เอ
ชดา
ได้อยู่ นุ่นวรนุช
ได้
พิศวาส
เราตีอาปิงปองลบหนึ่ง
โอ้โหเครียดมากเลยอ่ะ
น้องน้อยชอบของใคร อ๋อเหรอยายหนึ่งคะแนน อ่ะสรุปคะแนนนะคะพี่เกรทสองคุณยายหนึ่งเจนนี่ศูนย์ปิงปองลบสอง เพราะฉะนั้นเกมเอามาทำอะไรได้บ้างเวอร์ชันวิ่งพลาดนะคะวันนี้เกรท สพลเป็นฝ่ายชนะไป
เย้
เธอเก่งมากนะปกติไม่มีใครล้มแชมป์พิธีกรบ้าๆบอๆได้เลย
เออ
อ่า
นะ
เออนี่ถือว่า
เธอได้อ่ะ
เขาเอามาแล้ว commit ได้ดีนะคะอ่ะดีจังเลยคิดถึงคิดถึงการแสดงของเกรซซึ่งเดี๋ยวจะให้ได้ได้เจอกันแบบว่าต่อเนื่องเลยอ่ะฝากสุดท้ายแล้วมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับมอนโดรักโคลบลืมครับ
เย้ อาฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราอีกครั้งนึงนะคะเกรท สพลนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
กรี๊ดออกมาเลยค่ะ ช่วงหน้ายังมีฟรีฟอร์มต่อนะจ๊ะอีกสักครู่จ้า
เออ